รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา ภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล
ก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรในวันนี้นะคะ จะขอพาพี่น้องเกษตรกรมาพบกับเรื่องราวของการวิจัยพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลัง ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เขาว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่รวบรวมพันธุ์มันสำปะหลังไว้เยอะที่สุด รวมถึงปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์ โดยเฉพาะพันธุ์ล่าสุดที่ได้รับการรับรองนะคะ ก็คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 15 ค่ะ และตอนนี้ก้ามปูก็เดินทางมาถึงที่ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งที่รวบรวมพันธุ์แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลัง ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยผอ.เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมคะ
<laughs> จะพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะที่บอกว่าเยอะที่สุดนี่มันกี่สายพันธุ์นะคะ
ค่ะเพราะว่าค่ะ แต่ว่าแบ่งเป็นพันธุ์เพื่ออุตสาหกรรมกับพันธุ์เพื่อบริโภค
แบ่งตามการใช้งาน
ใช่ค่ะ
ลักษณะการนำไปใช้งานแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เราปรับปรุงพันธุ์หรือว่ารวบรวมพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะมานานหรือยังอะคะผอ.
พันธุ์แรกที่เรารับรองแล้วก็แนะนำให้เกษตรกรปลูกนะคะ คือพันธุ์ระยอง1
ค่ะ
อันนั้นในปี 2518
ค่ะ
นั่นคือพันธุ์แรกค่ะที่เป็นพันธุ์ดีของประเทศไทย และหลังจากนั้นก็จะมีพันธุ์ออกมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าที่นี่จะผสมดอกสร้างเมล็ด
ค่ะ
แล้วก็คัดเลือกพันธุ์ทุกปีทุกปีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จนว่าชุดไหนที่ได้พันธุ์ที่ดี เราก็จะเสนอขอรับรองให้เกษตรกรปลูกค่ะ
อะ ค่ะ ทำไมเราต้องมีการปรับปรุงพันธุ์ให้มันเยอะๆหลากหลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยคะผอ.
ค่ะ สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป แต่ละปีเนี่ยฝนต่างกัน อุณหภูมิต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นพันธุ์ที่เคยดีอยู่เดิม ไปปลูกอีก 5 ปีข้างหน้า อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสภาพแวดล้อมณขณะนั้นแล้วนะคะ
อ๋อ
นี่ส่วนที่ 1 ส่วนที่2 ประเทศไทยเราพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังมีประมาณ 50 จังหวัด ซึ่งแต่ละจังหวัดก็มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพันธุ์มันสำปะหลังแต่ละพันธุ์เนี่ยค่ะก็ ปรับตัวได้กับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน พันธุ์ที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะดีได้ทุกสถานที่ปลูก เพราะฉะนั้นการมีพันธุ์หลากหลายให้โซนเลือกปลูกก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
นี่คือที่มาเนาะที่ว่าทำไมต้องมีหลายพันธุ์
ค่ะ
และที่นี่นะคะก็ยังมีห้องเก็บเชื้อพันธุ์และเพาะพันธุ์มันสำปะหลังไว้อีกหลายร้อยพันธุ์เลยล่ะค่ะ ซึ่งจะมีการเก็บรักษายังไงนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ในส่วนนี้เป็นส่วนของการเก็บเชื้อพันธุ์เพื่อใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
ในการปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลังแต่ละพันธุ์นะคะ
อย่างการเพาะพันธุ์มันสำปะหลังที่มีหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบใช่ไหมคะที่เราต้องเก็บพันธุ์เอาไว้อ๋อ
ใช่ค่ะเรามีเก็บ2รูปแบบค่ะคือเก็บในสภาพแปลงที่พร้อมจะเอาต้นพันธุ์ไปปลูกใช้งานเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะกับเก็บในสภาพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อที่ว่าสมมุติว่าในแปลงเราตายหรือเป็นโรคนะคะก็ยังมีส่วนที่ปลอดภัยอยู่ในนี้สามารถนำออกไปปลูกได้ใหม่เรื่อยๆค่ะอันนี้เพื่อความปลอดภัย
อ๋อ ค่ะ แล้วความแตกต่างในความแข็งแรงมันจะมีความแตกต่างไหมคะความแข็งแรงของต้นอะ
แตกต่างแน่นอนค่ะเพราะตรงนี้เหมือนเป็นพันธุ์ที่เราดูแลเขาอย่างดีอนุบาลอย่างดีเหมือนเด็กอ่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางพันธุ์นะคะเวลาออกไปสู่ในแปลงแล้วก็ตายเราก็ต้องกลับมาหยิบไปใหม่จากในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะเพื่อไปปลูกใหม่เพราะเขาจะไม่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้องค่อยๆเขาปรับตัวกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ค่ะแล้วอย่างถ้าไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรอะส่วนใหญ่จะเป็นต้นพันธุ์ที่แบบจากแปลงหรือว่ามาจาก
อ๋อค่ะ
ตรง
ณวันนี้ที่ผ่านมาการนำตรงนี้ไปแจกเกษตรกรเลยต้นพันธุ์มันต้นทุนมันจะสูงเพราะฉะนั้นรอเราออกจากตรงนี้แล้วก็ไปขยายพันธุ์แต่ว่าจริงๆแล้วพันธุ์ดีเราขยายไว้ในแปลงแล้วค่ะแต่ตรงนี้เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ในการผสมพันธุ์เท่านั้นเอง
คือเก็บไว้ standby เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเผื่อมันติดโรคนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
standby ใช่ โรคระบาด ใช่ อย่างน้อยมีแหล่งพันธุ์ปลอดภัยหยิบไปใช้ค่ะไม่ใช่สำหรับเพื่อการกระจายพันธุ์
อืม อืม
พอถึงช่วงหนึ่งเราก็จะตัด subculture ตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ต่อที่หนูบอกว่าออกไปข้างนอกยังไงก็เนี่ยค่ะตัดเป็นข้อๆแล้วก็มาเลี้ยงอย่างนี้ใหม่เพื่อขยายพันธุ์
อืม
ตรงนี้คือเก็บรักษาพันธุ์พอขยายก็เอาตรงนี้ไปลงในเนื้อเยื่อใหม่
ค่ะ
ทีนี้อย่างบางพันธุ์พอเขาเหลืองๆแล้วนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้เขาต้นไหนที่เหลืองอะค่ะต้นไหนที่ยังเขียวเราก็เก็บก่อนอย่างต้นนี้ดูแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงสีเขาจะซีดละแสดงว่าอาหารเขาเริ่มหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นือีกไม่นานเราก็ต้องเปลี่ยนเข้าไปอยู่ในขวดใหม่
อืม อืม อ ม อืม
ไปทานอาหารใหม่
อืม
นะคะ บางพันธุ์นะคะการเจริญเติบโตเขาก็จะไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าบางพันธุ์มาจากต่างประเทศเพราะว่าเรารับมาจากเซียสซึ่งเซียสเนี่ยเป็นแหล่งที่รวบรวมเชื้อพันธุกรรมมันสำปะหลังของโลกนะคะ
โอ
จากอเม้ริกาใต้จากแอฟริกาอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะแล้วเราก็ส่งมาเก็บรวบรวมพันธุ์ไว้ที่นี่ด้วยเป็นแหล่งรวบรวมเชื้อพันธุกรรมแห่งที่2ของโลกอะค่ะ
ค่ะ
สำหรับที่ศูนย์วิจัยระยองค่ะ
ที่นี่
เพื่อว่าเกิดซีกโลกทางโน้นมีปัญหาอย่างน้อยก็ยังสามารถที่จะติดต่อเอาเชื้อพันธุ์จากตรงนี้ไปใช้ทดแทนได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะและอย่างเชื้อพันธุ์จากต่างประเทศเราสามารถนำมาแบบผสมปรับปรุงเพื่อได้พันธุ์ใหม่ๆในประเทศเราไหมอะคะ
ค่ะ ได้ค่ะซึ่งเราก็ต้องศึกษาใช่ไหมคะว่าพันธุ์แต่ละพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศก็มีข้อดีข้อเสียหรือว่ามีอะไรที่ดีเด่นไหมเราก็จะเลือกเขามาในลักษณะที่เราต้องการนะคะเพื่อจะมาปรับปรุงพันธุ์ให้เป็นพันธุ์ของเรา
อ๋อมีสักหนึ่งต้นไหมคะ
ค่ะ
ขอจำได้ไหม
<laughs> ดูจากตรงนี้ไม่ได้ค่ะต้องเอาตรงนี้ไปปลูกในแปลง
ดูจากตรงนี้ได้ ถึงจะรู้เพราะมันเป็นลักษณะของต้นพันธุ์
ถึงจะรู้ ใช่ว่าเขาดีในลักษณะอะไรเช่นเรื่องผลผลิต
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกพันธุ์นั้นไปใช้ในการสร้างพันธุ์ใหม่หรือว่าเรื่องแป้งหรือว่าเรื่องของ
อ่า
ไซยาไนด์ปริมาณไซยาไนด์หรือคุณภาพลักษณะบริโภคอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ไปปลูกทดสอบในแปลงแล้วก็ไปเก็บลักษณะของเขาแล้วก็คัดเลือกพันธุ์ที่ดีๆแล้วก็
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
record เอาไว้แล้วเราก็หยิบเข้ามาใช้ในการสร้างผสมลูกใหม่ๆค่ะใช่ค่ะ
อืม ค่ะ เพิ่งรู้นะเขาว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งรวบรวม พันธุกรรมมันสำปะหลังเนี่ย
แหล่งที่2 ของโลกค่ะ
แหล่งที่สองของโลก
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลอย่างดีอะค่ะสูญหายเสียหายไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้เลย
ค่ะทีนี้อย่างพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศบางพันธุ์นะคะพอปลูกบ้านเราเราก็ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมไม่ได้บางทีเขาก็ตายก็ต้องมาหยิบจากในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไปปลูกลงแปลงใหม่ค่ะ
อืม และด้านหลังนะคะที่อยู่นี่ก็คือเป็นพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นตัวอย่างรวบรวมไว้ที่เราปรับปรุงพันธุ์ใช่ไหมคะผอ.
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้นี่มีครบ12พันธุ์เลยป่ะคะ
ครบค่ะครบ 12 พันค่ะ
ครบ แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะหนูมองเดี๋ยวขออนุญาตให้ผอ.พาเดินดูหน่อยนะคะเราจะรู้ได้ไงคือเรามองแล้วแบบต้นมันคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะผอ.
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะถ้าดูผิวเผินแล้วมันจะเหมือนกันแต่ถ้าหนูอยู่กับมันแล้วก็ดูให้ละเอียดจะเห็นว่ามีความแตกต่างนะคะ
เช่น
เช่นสีของต้นนะคะ
ค่ะ
สีของก้านใบ ลักษณะใบ แต่ละพันธุ์ก็จะมีความแตกต่างกัน สียอดนะคะสียอดบางพันธุ์ยอดก็จะเป็นสีเขียวเข้มสีม่วงบางพันธุ์ก็เป็นสีเขียวอ่อนอันนี้คือพันธุ์ระยอง72เนาะที่เราอยู่ด้วยเนี่ยพันธุ์ก็จะออกสีน้ำตาลอมม่วง
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งอย่างนี้เรียกว่าหูใบซึ่งแต่ละพันธุ์หูใบสั้นหูใบยาวแล้วก็สีของหูใบก็แตกต่างกันลักษณะต่างๆเหล่านี้ค่ะที่ใช้ในการจำแนกว่าเป็นพันธุ์อะไรพันธุ์อะไร
อย่าง 12 พันนี้เราแจกจ่ายให้กับเกษตรกรไปหรือยังอะคะ
อันนี้ไปหมดแล้วค่ะ
ไปหมดแล้ว
ค่ะก็ทยอยออกไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเกษตรกรก็ชอบพันธุ์ไหนเขาจะเก็บพันธุ์นั้นเอาไว้พันธุ์ไหนที่เขาปลูกในพื้นที่เขาแล้วไม่ดีเขาก็จะเลือกพันธุ์อื่นเข้ามาทดแทนเองโดยปริยาย
หมายเขาติดต่อเข้ามาค่ะ
ค่ะเกษตรกรจะต้องมารับพันธุ์ที่นี่
อ๋อแล้วเขาก็ไปลองแล้วถ้าเขาแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมาะสม
ชอบเขาก็จะเก็บพันธุ์ไว้เองต่อปลูกต่อปลูกต่อ
กับพื้นดินของเขาปลูกต่อขยายแต่นี่เราดูอย่างต้นนี้ก็ดูต่างนะผอ.
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เราเห็นเลยอะชัดเจน
อันนี้คือพันธุ์ระยอง11 อันนี้ยอดก็จะออกเข้มๆคล้ายๆกันนะคะแต่ลักษณะก้านใบไหมคะ
ค่ะ ก้านใบ
สีจะเข้มตะกี้ระยอง12ก็จะมีสีแดงเยอะ
ค่ะ ค่ะใช่
อันนี้จะไม่ค่อยมีสีแดงแล้วแล้วก็หูใบก็ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ยาวเหมือนตะกี้เห็นไหมคะ
เนี่ย อัน ใช่
ไม่เหมือนพันธุ์ระยอง42
พอบอกเนอะพอบอกไกด์นิดเดียวว่าเราจะแยกลักษณะจำแนกยังไงเราก็เริ่มจะพอดูออกแล้วแต่เราไม่รู้หรอกว่าพันธุ์อะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ได้คลุกคลีอยู่กับมันแต่เรารู้ว่ามันแค่คนละพันธุ์กัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระยอง
อย่างอันนี้ข้อชัดนะคะ
อุ้ยอันนี้นี่ต้นมัน
เห็นไหมคะแตกต่างอันนี้แตกต่างอย่างชัดเจนนะคะต้นก็จะสีอ่อนกว่าเห็นไหมคะถ้าเทียบกับระยอง11นะคะแล้วก็ก้านใบก็จะเป็นสี
ค่ะ ค่ะ โอ้ยแล้วเรียบเลยอ่ะ
ค่ะสีเขียวอ่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชมพูเรื่อยๆนิดเดียว
ใช
นะคะ
่
แล้วก็ยอดก็จะไม่เป็นสีเขียวเข้มเขียวมืดๆเหมือนตะกี้นะคะจะใสขึ้นมานะคะอันนี้คือพันธุ์ระยอง 9โดยทั่วไปแล้วพันธุ์ที่ออกไปในอดีตนะคะเช่นพันธุ์ระยอง1ที่เราออกแรกๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ พันธุ์ที่ อันนี้ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ระยอง3ระยอง60เหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปแล้วเพราะว่าจะมีพันธุ์ดีพันธุ์ใหม่ทดแทนพันธุ์ที่เคยดีอยู่เดิมก็อาจจะดีน้อยกว่าก็จะถูกทดแทนไปโดยปริยายอะค่ะ
อืม ค่ะ แต่เรายังเก็บ
ก็เก็บไว้หมด
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าความจริงเขาอาจจะใช้ในการสร้างลูกผสมพันธุ์ใหม่ๆได้ใช่ค่ะ
ค่ะ อยากดูพันธุ์แรกอ่ะมีไหม
พันธุ์แรกเลยค่ะด้านแรกเลยค่ะระยอง1ความจริงพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่คลาสสิกนะคะเขาใช้เป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของพันธุ์อื่นๆข้างหลังอีกมากมายเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ที่มีอยู่ดั้งเดิมเพราะฉะนั้นเขาปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้กว้าง
ค่ะ อื ม ค่ะ
ค่ะพันธุ์อื่นๆหลังๆเนี่ยบางทีก็เป็นลูกของเขา
ค่ะ
นะคะ แต่ตอนนี้ข้อด้อยของเขาคือเปอร์เซ็นต์แป้งเขาต่ำแล้วใช่ไหมคะแต่เราข้อดีของเขามาใช้
อืม ค่ะก็จะ
แล้วเอาแป้งที่สูงมาผสมกับเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
แป้งสูงๆมันจะเหมาะกับใน ประเภทอุตสาหกรรม
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเกิดเขาซื้อหัวมันไปแล้วมีแต่น้ำเขาขาดทุนนะคะบางทีขาดทุนหรือว่าบางทีได้กำไรน้อยเพราะฉะนั้นก็ชอบพันธุ์ที่แป้งสูง
แสดงว่าส่วนใหญ่นี่จะเกษตรกรเขาจะปลูกไว้เพื่องานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะบ้านเราส่วนใหญ่ใช้เพื่ออุตสาหกรรมเราบริโภคกันน้อยเนาะ
ค่ะ
ทีนี้อุตสาหกรรมก็แบ่งเป็นอุตสาหกรรมแป้งแล้วก็อุตสาหกรรมมันเส้นแป้งก็คือเน้นเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งแหละ
ค่ะ
ถ้าลานมันเส้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยวัดเปอร์เซ็นต์แป้งเกษตรกรก็จะที่ว่าได้ผลผลิตเยอะๆอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ พูดถึงพันธุ์ล่าสุดเพิ่งได้รับการรับรองมาคือพันธุ์อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ พันธุ์ระยอง15ค่ะ
ระยอง15ได้มีการแจกจ่ายไปยังคะ
แจกจ่ายเป็นเรื่องเป็นราวยังเพราะว่าอยู่ขั้นตอนที่ว่าพอรับรองเสร็จแล้วก็ต้องขยาย
ยัง ค่ะ
เพิ่มปริมาณ ค่ะให้ได้มากๆก่อนแล้วถึงจะแจกจ่ายเป้าหมายแรกเราต้องส่งไปตามหน่วยงานของเราที่อยู่ในจังหวัดต่างๆเพื่อให้เขาไปขยายต่อ
เป้าหมายของเราก็คือเพื่อ support เกษตรกรแหละ
ค่ะใช่ค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะ
ทั้งประเทศผู้ปลูกมันสำปะหลังทั้งประเทศค่ะ
ทั้งประเทศ ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะมีการปรับปรุงพันธุ์ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆไหมคะผอ.
ต้องทำค่ะหยุดไม่ได้ค่ะงานปรับปรุงพันธุ์เพราะว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนยิ่งปัจจุบันเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกค่ะว่าพันธุ์ที่เคยให้ผลผลิตสูงอยู่ในอดีตณปัจจุบันอาจจะไม่สูงเท่าไหร่แล้วก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของโรคแมลงถ้าพวกเราติดตามข่าวจะมีทั้งโรคใบด่าง
ค่ะ
ที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยนะคะอันนี้ยังไม่มีพันธุ์ไหนต้านทานเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อแก้ปัญหาให้เกษตรกรนะคะจะต้องปรับปรุงพันธุ์ที่ต้านทานโรคใบด่างด้วย
อืม ค่ะ
นอกจากว่าให้ผลผลิตดีแล้วต้องต้านทานโรคด้วยก็เลยต้องมีต่อเนื่องตลอดไปค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวจะพาหนูไปดูอีกแปลงหนึ่งจะให้นักวิชาการที่ทำงานด้านนี้พาหนูไปดูนะคะพันธุ์ระยอง15ค่ะ
อีกแปลงหนึ่ง ค่ะ และนี่ก็คือมันสำปะหลังพันธุ์ล่าสุดที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะคะมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 15 ตอนนี้นะคะอาจารย์แจงก็พามาดูในส่วนของต้นมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 15 ที่เป็นพันธุ์รับรองล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรอะคะเกิดจากการผสมจากพันธุ์อะไร
พันธุ์ระยอง 15 นี่จะเป็นลูกของเกษตรศาสตร์ 50
ค่ะ
ซึ่งเป็นผสมเปิดผสมเปิดหมายถึงว่าคือรู้แต่ต้นแม่ไม่รู้ต้นพ่อเพราะว่าละอองเกสรต้นพ่อเนี่ยเราไม่ทราบต้นปลิวมาตรงที่ต้นแม่คือเกษตรศาสตร์
อ๋อ
50 ค่ะ
ค่ะ
เราถึงเรียกว่าเป็นพันธุ์ผสมเปิดค่ะ
ค่ะพันธุ์ผสมเปิดแต่ว่าเขาก็อาจจะได้ลักษณะบางส่วนมาจากต้นแม่ที่เราพอจะรู้ได้
อ๋อเพราะว่าคือที่เรารู้เป็นต้นแม่เพราะมันติดฝักอยู่บนต้นแม่ ค่ะ
ค่ะเป็นพันธุ์ผสมเปิดระยอง 15 นะคะล่าสุดเลย มันต่างจากพันธุ์ก่อนหน้านี้ยังไงลักษณะเด่นของมันอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะเด่นของพันธุ์นี้ก็คือจะเป็นพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวเร็วนะคะประมาณ8เดือน
ค่ะ
ก็คือถ้าปกติเนี่ยพันธุ์ปกติจะเก็บเกี่ยวที่ประมาณ 11-12 เดือนค่ะแต่พันธุ์นี้สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เร็วคือ8เดือนก็คือให้ผลผลิตประมาณอยู่ที่ประมาณ4ตันกว่าต่อไร่
ค่ะแล้วอย่างอื่นล่ะพวกแบบแป้งของเขา
ถ้าเราจะขุดช่วงประมาณสักต้นฝนก็อยู่ที่ประมาณ 29%
ก็ถือว่าแบบโอเคเลยเนาะ
ค่ะ
อย่างด้านหลังนี่ก็คือเขากำลังขุดกันอยู่เลยใช่ไหมคะ
อันนี้จะขุดหัวเอาไว้สำหรับโชว์อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือขุดหัวมันไว้จะได้อย่างเนี้ยอายุมันประมาณ
อันนี้ 12เดือน
12 เดือนแต่จริงๆพันธุ์นี้มันสามารถเก็บได้ตั้งแต่
8 เดือนค่ะ
8เดือน อย่างนี้พาเข้าไปดูได้ไหมคะอยากดูลักษณะหัวมัน
ได้ค่ะ นี่ค่ะพันธุ์ระยอง15นะคะ
พันธุ์ระยอง15นะครับมันสำปะหลังพันธุ์รับรองใหม่ล่าสุดที่ออกจากกรมวิชาการเกษตรศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองเลยนะคะ
ค่ะ รับรองพันธุ์เมื่อวันที่6มิถุนายน 2562 ที่ผ่านมานี้ค่ะผลผลิตก็ประมาณ4ตันกว่าต่อไร่นะคะ
ค่ะและที่สำคัญไฮไลท์เด็ดๆเลยก็คือเก็บผลผลิตได้เร็ว
ค่ะ
อันนี้สนใจก็มาสอบถามข้อมูลได้เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการขยายผลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในปีนี้เรากำลังปลูกเพื่อจะขยายพันธุ์ให้กับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรในจังหวัดต่างๆประมาณ30จังหวัดนะคะแล้วก็ในแต่ละศูนย์ในปีถัดไปก็ขยายผลให้กับเกษตรกรค่ะซึ่งเกษตรกรไม่ต้องมาติดต่อที่ศูนย์วิจัยเพื่อระยองสามารถติดต่อที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะอาจารย์เขาก็สับ มันให้เราเห็นด้านใน
ค่ะ
คือมันจะบอกถึงคุณสมบัติบางอย่างได้เบื้องต้นใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือตอนนี้โรงแป้งเขาจะเลือกพันธุ์ที่เนื้อข้างในสีขาวนะคะก็เหมาะกับอุตสาหกรรมแป้งอะค่ะก็
ค่ะ
เมื่อก่อนเราจะมีพันธุ์ที่ผลผลิตเร็วเหมือนกันที่8เดือนเหมือนกันแต่ว่าเนื้อเป็นสีเหลืองซึ่งโรงงานเขาไม่ต้องการทีนี้ตอนนี้โรงงานเขาชอบสีขาว
ค่ะ สีขาว
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนาพันธุ์ที่เป็นเนื้อสีขาวนะคะ แล้วก็ในลำดับถัดมาก็เราก็ถ้าเกษตรกรก็จะดูง่ายๆว่าถ้ามันเป็นว่ามีแป้งมากน้อยแค่ไหนก็ใช้เล็บจิกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจิกไม่ค่อยลงอย่างเงี้ยแสดงว่าแป้งค่อนข้างสูงนะคะแต่ถ้าจิกแล้วแบบมันเป็นเหมือนกับฉ่ำๆน้ำอันนั้นแป้ง
นิ่มๆลงไป
ค่ะค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการทดสอบปริมาณแป้งเบื้องต้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างอุตสาหกรรมเขานี่ปริมาณแป้งเขาต้องเท่าไหร่ขึ้นมา
เขาต้องการแป้งสูงๆนะคะก็ประมาณ27 28 29ขึ้นไปค่ะ
ดังนั้นก็จะ
ก็คือถ้าแป้งสูงเท่าไหร่เขาก็จะได้ผลผลิตแป้งมากเท่านั้นนะคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เขาจะได้ด้วยกลับไปด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะราคาขายของเกษตรกรเนี่ยนอกจากจะขึ้นอยู่กับผลผลิตแล้วจะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แป้งที่ไปขายที่โรงงานนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าแป้งสูงแล้วเขาก็จะได้ราคาที่เพิ่มขึ้นในขณะที่ผลผลิตที่เท่ากันกับถ้าอันนี้ไอ้พันหนึ่งแป้งต่ำอย่างเงี้ยค่ะก็ราคาก็จะได้น้อยลงไปนะคะ
ค่ะ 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 อย่างนี้แสดงว่าพันธุ์ระยอง 15 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์
เกษตรกรเขารอพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวเร็วมานานค่ะ
เหมือนวันนี้เราก็พัฒนาเพื่อให้แบบว่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเกษตรกรจริงๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันคือเป้าหมายของนักวิจัยถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
กี่ปีกว่าจะได้อันเนี้ย
13 ปี
13 ปี
เพราะมันสำปะหลังเนี่ยขั้นตอนการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยในพันธุ์หนึ่งนี้อยู่ที่ประมาณ 7-8 ปีนะคะแล้วเราก็ต้องทดสอบดูว่าพันธุ์นี้มันเหมาะกับ ในหลายๆพื้นที่จริงไหมเกษตรกรเขาชอบไหมก็ไปทดสอบในหลายพื้นที่กว่าจะได้มาก็ประมาณ 13 ปี
อาจารย์รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจแทนเกษตรกรนะคะที่ว่าจะได้มีพันธุ์ใหม่ๆมาซึ่งเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะหาพันธุ์ใหม่ๆอยู่เรื่อยนะคะ
มันก็ต้องแบบว่าพัฒนาคิดค้นต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเร็วๆนี้จะมีออกมาอีกไหมคะอีกกี่ปีเนี่ยอาจารย์
ตอนนี้เห็นว่าจะมีโรคระบาดโรคใหม่ก็คือโรคใบด่างมันสำปะหลังตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาพันธุ์แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์ที่ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังอยู่นะคะก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีเหมือนกันนะคะ
เกษตรกรก็อดใจรอแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักวิชาการด้วยนะคะ ให้อาจารย์ย้ำอีกทีนึงว่าไอ้เจ้ามันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 15 เนี่ยสามารถปลูกในพื้นที่ลักษณะแบบไหนได้บ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายดินร่วนปนทรายนะคะที่ปลูกได้นะคะแล้งนี่ก็คือส่วนใหญ่มันสำปะหลังเนี่ยจะเป็นพืชที่ทนแล้งอยู่แล้วนะคะ
การดูแลต้องมีการระมัดระวังดูแลอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็เหมือนกับการปลูกมันสำปะหลังทั่วๆไปนะคะไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าพันธุ์นี้มีข้อดีคือเก็บเกี่ยวได้เร็วเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากหน่อยสำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลังถ้ามันเกิดการระบาดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเฝ้าระวังหรือเตรียมตัวยังไงไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็คือเกษตรกรนะคะต้องหมั่นสำรวจแปลงของตัวเองนะคะ ทุกๆสัปดาห์ว่ามีโรคหรือแมลงอะไรเข้ามาระบาดในพื้นที่ของเราบ้างนะคะถ้าในอย่างแล้งในช่วงนี้เนี่ยที่จะมีก็จะเป็นพวกไรแดงที่จะมีระบาดนะคะที่เป็นที่แบบมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และอีกอันสำคัญก็คือตัวนี้คือโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโรคนี้จะระบาดด้วยการติดมากับท่อนพันธุ์แล้วก็จะ ระบาดโดยแมลงหวี่ขาวยาสูบนะคะเป็นพาหะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเกษตรกรนะคะถ้าจะปลูกมันสำปะหลังเราแนะนำว่าอย่านำพันธุ์จากที่อื่นมาปลูกนะคะใช้พันธุ์ในพื้นที่ที่ตัวเองรู้ว่ารู้แหล่งที่มาแล้วก็ไปดูแปลงที่เราจะไปเอามาแต่ต้องไปดูต้นด้วยว่ามันมีโรคใบด่างระบาดไหมถ้ามีไม่ควรนำมาเพราะโรคนี้ติดมากับท่อนพันธุ์ค่ะถ้าเจอลักษณะที่มีเป็นอาการใบด่างนะคะให้แจ้งเกษตรตำบลในพื้นที่นะคะเพราะว่าตอนนี้เกษตรตำบลเนี่ยเขาก็จะไปดูว่ามันเป็นโรคใบด่างจริงไหมแล้วก็จะแจ้งทางกรมวิชาการเกษตรเข้าไปเก็บตัวอย่างเพื่อที่จะไปส่งวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นโรคใบด่างจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงแล้วทีนี้แล้วในพื้นที่ถ้าเกิดเป็นมากกว่า10
ค่ะ
ต้นต่อไร่นะคะเราจะต้องทำลายทั้งแปลงและซึ่งถ้าทำลายทั้งแปลงตรงนี้ก็จะรัฐบาลก็จะมีค่าชดเชยให้นะคะไร่ละประมาณ 3,000 บาท
ค่ะ
สำหรับมันที่อายุ 1-4 เดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญยังนำมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 15 นะคะ มาให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยอดใจรออีกนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้กำลังขยายผลนะคะ อีกไม่นานนะเดี๋ยวลองติดต่อได้ว่าจะไปที่ศูนย์ไหนบ้าง ไปที่พื้นที่ไหนบ้าง
ติดต่อศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่นะคะ
สอบถามดูได้ค่ะ
ที่ศูนย์เครือข่ายเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภออู่ทอง วิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี นายอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานการสาธิตการใช้เทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะ ในการผลิตพืชผักในสภาพโรงเรือน ภายใต้การขับเคลื่อนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีดร.วราพร พรหมพจน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธาน คณะทำงานผู้จัดทำแปลงเรียนรู้ เป็นผู้กล่าวชี้แจงวัตถุประสงค์ ร่วมด้วยนางสาวอิงออนปัญญากิจ รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี พี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการด้านการเกษตรเข้าร่วมงาน ตามที่คณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบต่อยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยกำหนดยุทธศาสตร์ในการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศในทุกมิติ โดยเฉพาะการพัฒนาศักยภาพด้านการเกษตรให้เกิดความมั่นคง และก้าวทันความเปลี่ยนแปลง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจการเกษตรให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้มีความมั่นคง จึงได้นำแนวคิดเกษตรอัจฉริยะมาเป็นกลไกในการยกระดับสังคมเกษตรกรรมดั้งเดิม ไปสู่เกษตรกรรมสมัยใหม่ หรือเกษตรกรรม 4.0 ซึ่งมุ่งเน้นในการบริหารและจัดการรายละเอียดต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อเป็นการตอบรับกับทิศทางการพัฒนาด้านการเกษตรที่เปลี่ยนไป ซึ่งจะช่วยสร้างโอกาสและเพิ่มความได้เปรียบในการแข่งขันของเกษตรกรไทย โดยการจัดทำแปลงเรียนรู้เกษตรอัจฉริยะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการดำเนินงานการขับเคลื่อนการพัฒนา โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างการรับรู้ถึงการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ได้รับผลผลิตมากขึ้น และการสูญเสียผลผลิตลดลง ซึ่งแปลงสาธิตการใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะในการผลิตพืชผักในสภาพโรงเรือน เป็นโรงเรือนมะเขือเทศจำนวน1โรงเรือน โดยการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
การที่มีศูนย์สาธิตตรงนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์ในการอบรมบ่มเพาะเป็นศูนย์สาธิตเรียนรู้ของเกษตรกรซึ่งเรามีอยู่กว่า 7 ล้านครัวเรือนหรือกว่า 25 ล้านคน เป้าหมาย ในการ ยกระดับอัปเกรดนโยบายเทคโนโลยีเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับภายใต้การนำของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนั้น ได้มุ่งเน้นจะให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถลดต้นทุนการผลิต ขณะเดียวกันก็เพิ่มผลผลิตโดยเฉลี่ย ไม่ต่ำกว่า 60% ก็เท่ากับว่าเกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้น 60% นโยบายทุกอย่างเนี่ยจะทำให้เกษตรกรของเรามีความมั่นคง อย่างยั่งยืนในรายได้และอาชีพ แล้วก็ดึง ลูกหลานของเราที่เป็น ลูกหลานเกษตรกรเนี่ยกลับคืนสู่แปลงนาแปลงไร่ เพราะจากนี้ไปคืออนาคต เราจะให้ประเทศไทยในภาคเกษตรของเราเป็นอนาคตของอาเซียนและอนาคตของโลกด้วยในฐานะประเทศชั้นนำของภาคเกษตรกรรม
และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรของเราย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร หรือเข้าไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงเกษตรด้านต่างๆนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ และอย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุกวันเสาร์เวลา 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งทางททบ 5 HD หมายเลข 1 แห่งนี้ วันนี้ก้ามปูและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ